สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับคลิปที่แล้วเป็นคลิปทำแชมพูสมุนไพรนะครับ ทำง่ายๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาทำทุกขั้นตอนให้ดูเลยครับว่าทำอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ มะกรูดนะครับซอยหั่นนะครับ หนึ่งกิโล ขิงซอยหนึ่งขีด แล้วก็ดอกอัญชันนะครับ หนึ่งขีดครับดอกอัญชัน ทำให้เส้นผมดกดำนะครับขิงนี้ก็ทำให้เส้นผมนะครับงอกเร็วนะครับเจริญเติบโตนะครับทำให้ไม่ ไม่หัวล้านนะครับผมแล้วก็ทำให้มีเส้นผมที่ ดกนะครับ สำหรับมะกรูดนะครับขึ้นชื่อเลยนะครับผมนุ่มสลวยนะครับดกดำนะครับ ดังนั้นส่วนผสมของสมุนไพรทั้งหมดเรารวมเป็นหนึ่ง เราทำยังไง นะครับเราจะนำไปต้มไฟกลางๆครับเติมน้ำครับท่านผู้ชม เติมน้ำนะครับให้ท่วมฝ่ามือท่านผู้ชม กดนะครับสมุนไพรเราลงไปนี่ยังไม่ท่วมนะครับ ให้ท่วมฝ่ามือเราแล้วก็นำไปต้มครับ ลองกดดูนะครับ อ่าท่วมฝ่ามือเราแล้วเราก็นำไปต้มนะครับไฟกลางๆท่านผู้ชม ต้มไฟกลางๆนะท่านผู้ชมคำว่ากลางๆก็คือไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะนี่คือกลางๆครับท่านผู้ชม ต้มจนกระทั่งเคี่ยวให้เขาเข้ากันนะครับผม เราก็จะคนดูส่วนผสมของสมุนไพรนะครับท่านผู้ชมว่าเขาเปื่อยไหมแล้วเขาเข้ากันดีหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวต่อนะครับผมด้วยไฟกลางๆต่อไปนะครับ ให้ส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยเขาเปื่อยนะครับ นี่ยังไม่เปื่อยดีนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเราก็นำมากรองนะครับ ใส่กระชอนก็ได้นะครับ ตาทีๆนะครับ แล้วก็เก็บน้ำเอาไว้นะครับผสมกับ เบกกิ้งโซดานะครับ หนึ่งช้อนชาต่อการสระผมหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชม เราจะใช้น้ำสมุนไพรเนี่ย เท่ากับ ปริมาณที่เราต้องการสระหนึ่งครั้งต่อเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชานะครับท่านผู้ชม จะใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะครับถ้ามีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางกรองได้ครับท่านผู้ชม พอดีทำจนมืดเลยนะครับภาพอาจจะมืดบ้างนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเมื่อเรากรองเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำมาใส่ในขวดน้ำเปล่าที่เราดื่มหมดแล้วนะครับ นี่เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม เราก็เทใส่ลงไปในขวดนะครับ ครับล็อตนี้นะครับผมได้สองขวดเลยนะครับท่านผู้ชม เวลาเราจะสระนะครับ เราก็เทออกมานะครับ เท่าที่เราต้องการสระนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็ผสมเบกกิ้งโซดานะครับ เพียงหนึ่งช้อนชาครับ ครับ นี้สมมติว่าผมจะสระนะ ผมก็จะเทลงมานะครับ ปริมาณนะที่เราจะสระหนึ่งครั้งนะครับ เราจะใช้แชมพูประมาณนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เบกกิ้งโซดานะครับหนึ่งช้อนกาแฟหรือหนึ่งช้อนชานะครับผม เราจะคนค่อยๆนะครับท่านผู้ชม ครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆคนไปนะครับ เนี่ยเราสระประมาณสองครั้งถึงสามครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการสระผมครับท่านผู้ชม ดูใกล้ๆครับนี่ครับ พอเราสระผมนะครับ หลังสระผมแล้ว ครับผมอาจจะแข็งนิดนึงอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ เราลองค่อยๆหวีดูนะครับ ผมจะนุ่มสลวยมากๆเลยนะครับ ผมสวยดกดำนะครับ สมุนไพรนะครับ เยี่ยมมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ จ๊ะเอ๋ CHANNAL ด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ จ๊ะเอ๋ CHANNAL นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ สาเหตุที่เราต้องใส่เบกกิ้งโซดานะครับ เพราะว่าเบกกิ้งโซดามีความเป็นด่าง แต่ว่ามะกรูดนะครับ สมุนไพรของเรามีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ เราต้องมาปรับสภาพให้เขามีความเป็นกลางนะครับ เหมาะกับการสระผมนะครับสระผมของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ผมอันนี้แจกสูตรนะครับทำแชมพูสมุนไพรฟรีนะครับ